ป้าไล่ลุงเขาไปสิบอกไปเลยว่าไม่ขายให้
ไม่ได้หรอกหนูลูกค้าป้ามีสิทธิ์เท่ากัน
ฉันจ่ายเงินแต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรีแบบนี้มันจะเท่ากันได้ยังไง
ป้าเอามานี่ฉันคีบเอง เอาใส่น้ำเยอะๆไข่สามฟองนะ
Lovely Family TV
เอาลูกไปเสิร์ฟเขา
ครับแม่ ครับ ขอบคุณครับ ไม่อิ่มเติมฟรีนะครับคุณลูกค้า
ครับ
เอาเดียวทำป้ายมาใหม่เขียนไม่ครบนะลูก
ขาดอะไรครับแม่
ขาดคนชราลูก
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำมาให้ใหม่ครับแม่
จ้าลูก
เร็วๆฟ้าร้านนี้ขายหมดไวด้วย
รีบอยู่รีบอยู่
บีมฟ้า จะรีบไปไหนกัน
อ๋อ พวกเราจะไปกินข้าวขาหมูร้านเจ๊จุ๋มค่ะ
ข้าวขาหมูร้านเจ๊จุ๋ม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพวกเธอแต่งตัวกันแบบนี้เนี่ย ฟ้า ท้องตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อพอดีหนูแต่งตัวขอทานเพื่อใช้สิทธิ์กินฟรีนะคะ
หนูไม่ได้ท้องหรอกค่ะหนูแค่จะใช้สิทธิ์คนท้องกินฟรีค่ะ
พวกเธอนี่จริงๆเลยนะเจ๊จุ๋มเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อคนยากไร้ พวกเธอมีเหลือแทนที่จะเผื่อแผ่ กลับมาเบียดเบียนสิทธิ์ของคนอื่นเขาอีก ไปเปลี่ยนชุดพนักงานเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ เอาไงดีอะฟ้า
อ๋อ หนูรู้แล้ว คนตกงานก็กินฟรี
จริงด้วย งั้นเราไปโกหกเจ๊จุ๋มว่าเราตกงาน
แล้วเราก็จะได้กินฟรี
ถ้างั้นตกงานจริงเลยเอาไหม ฉันจัดให้ได้นะ
เออไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
พวกเรายังไม่อยากตกงานค่ะบอส
งั้นก็ไปในนามพนักงานปกติ แล้วซื้อมาฝากฉันด้วย สองชุด เน้นหนังนะ
เอ๊ะ เมื่อก่อนคุณออมไม่ทานของมันไม่ใช่เหรอคะ
หรือว่าคุณออมจะเพิ่มน้ำหนักคะ เอาคากิด้วยไหมคะคุณออม
ฉันไม่ได้กินเองหรอก ฉันจะซื้อไปฝากคนอื่น
หรือว่าคุณออมจะซื้อไปให้แฟน
อุ้ย ต้องใช้แน่ๆเลย
แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวทำใส่ถุงให้เขาสองถุงก่อนนะ
โหยฟ้า มันเหลือแค่นี้เองจะทันเหรอ
ไอ้รปภ
เอ้าคุณฟ้าคุณบีม สวัสดีครับ
มาต่อหลังฉันนี่ ไม่งั้นแกไม่ต้องเอาเงินเดือน
ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง หรือไม่ แกก็ไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างที่อื่น ไป
ครับคุณบีม
อ้าวลุงถอยไป
อ้าว ทำไมลุงต้องถอยด้วยล่ะ ลุงไม่ใช่พนักงานบริษัทหนูนี่
ป้าไล่ลุงเขาไปสิ บอกไปเลยว่าไม่ขายให้
ไม่ได้หรอกหนู ลูกค้าป้ามีสิทธิ์เท่ากัน
เท่ากันเหรอ ฉันจ่ายเงิน แต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรี แบบนี้มันจะเท่ากันได้ยังไง
ลุงไม่ใช่ขอทาน ลุงมีเงินจ่ายเหมือนหนูนั่นแหละ
อุตตะ หรอ ไม่ใช่ขอทาน แต่ลุงคายนะเนี่ย ป้า แล้วถ้าซื้อให้คุณออมล่ะ พวกฉันจะแซงคิวได้ไหม
หรือว่าถ้าคุณออมเจ้าของที่มา ก็ยังต้องมาต่อคิวเหมือนเดิม
ถ้าคุณออมมาจริงๆ ยังไงก็ต้องต่อคิวครับ
แต่เขาเป็นเจ้าของที่นี้นะ
แต่พวกเราก็ไม่เคยค้างค่าเช่าที่นะคะ
ป้าเอามานี่ฉันคีบเอง เอาใส่น้ำเยอะๆไข่สามฟองนะ ลงไปนั่งที่อื่น
อ้าว แล้วจะให้ลุงไปนั่งที่ไหนล่ะลูก
นั่งไหนมันก็เรื่องของลุง พวกฉันเกลียดขี้หน้าลุง
ใช่
ไป
นี่หนู พวกหนูไม่มีสิทธิ์มาจุ้นจ้านไล่ใครในร้านป้านะ
หรอ แล้วถ้าคุณออมมาไล่ล่ะมีสิทธิ์ไหม
คุณออมก็ไม่มีสิทธิ์ครับ เพราะร้านนี้เราจ่ายค่าเช่าถูกต้องทุกอย่าง
จริงสิ คุณออมสั่งขาหมูนี่
เออจริงด้วย
ป้า ขาหมูหมดหรือยัง
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว ป้าแกล้งคุณออมเหรอ เอา พูดไปสิพูดเหมือนตอนที่คุยกับฉันอะว่าพื้นที่ของทางร้านพนักงานไม่มีสิทธิ์เข้าไปจุนจ้าน รวมถึง บอสฉันด้วย
เออพวกเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะคุณออม
ใช่ครับ พวกเราแค่อธิบายว่าพื้นที่ตรงนั้นเราเสียค่าเช่าปกติ
ก็เลยมีสิทธิ์จะให้ใครกินก็ได้ ไม่ขายให้ใครก็ได้ ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่นะหนูไปกันใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ได้ยังไงเจตนาไม่ขายขาหมูให้กับบอสฉันก็เท่ากับว่าไม่เห็นบอสฉันอยู่ในสายตา
นี่ใจคอจะให้ป้าโดนยกเลิกสัญญาให้ได้เลยใช่ไหม
เอาล่ะเอาล่ะ ป้าจุ๋มอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง
ที่เราไม่ให้พนักงานที่นี่ไปจุ้นจ้านที่ร้านเพราะเขาจะแซงคิวค่ะคุณออม
แล้วที่ขาหมูของคุณออมไม่ได้ ก็เพราะว่าสองคนนี้ มาสั่งตอนที่ของหมดแล้วครับคุณออม
นี่เธอโกหกฉันเหรอ ฟ้า บีม
อย่าไปเชื่อนะคะบอสสองคนนี้เขาโกหกค่ะ
ใช่ค่ะ เขาเป็นแค่แม่ค้าเชื่อไม่ได้นะคะบอส
แล้วถ้าเป็นฉันล่ะ จะมีคนเชื่อไหม
นี่มันลุงคนที่พวกฉันเกลียดขี้หน้านี่ขึ้นมาทำอะไรบนนี้
น้อย ขอทานก็ไม่ชัด จรจัดก็ไม่เชิง ใครเขาจะไปเชื่อลุง ฮะ
แต่ฉันเชื่อ
บอส
เพราะเขา คือคุณพ่อของฉัน
พ่อของบอส
ใช่ เมื่อเช้าขาหมูที่ฉันฝากซื้อ ฉันก็จะซื้อให้คุณพ่อฉันเนี่ยแหละ คุณพ่อคะ เมื่อเช้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
อ้าวลุงถอยไป
ทำไมลุงต้องถอยด้วยล่ะ
ฉันจ่ายเงิน แต่ลุงเขาใช้สิทธิ์ขอทานกินฟรี
ลงไปนั่งที่อื่น
พวกฉัน เกลียดขี้หน้าลุง
พวกหนูไม่มีสิทธิ์มาจุ้นจ้านไล่ใครในร้านป้านะ
แล้วถ้าคุณออมมาไล่ล่ะมีสิทธิ์ไหม
หืม เร็วมาก
ขอโทษนะคะบอส ขอโทษนะคะคุณลุง
ขอโทษนะคะป้าอภัยพวกเรานะคะ
เมื่อเช้า พวกเธออยากตกงานมากใช่ไหม งั้น เธอได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เออบอส หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉัน ไล่พวกเธอออก
ไม่นะคะบอส พวกเราขอโทษแล้วนะคะ
บอสคะพวกเรายังไม่อยากตกงานค่ะ ลุงคะลุงช่วยพูดให้หน่อยสิคะ
อำนาจและบารมี มันจะดีก็ต่อเมื่อ เราใช้ให้มันถูกทาง
ขาหมูแท้ๆ
ไม่ใช่เพราะนิสัยของพวกเราเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน